นานมี พร้อมใจรับใช้น้องพี่ คลื่นตรงนี้สิ่งดีท่วมท้น เชิญโทรมาหา ปรึกษากันได้ทุกคน เท่านี้ก็ดีใจล้น แฟนๆคนจนนานมีขี้เมียง
มาแล้วนะมาแล้ว ปี้แก้วน้องแก้วลุงป้าน้าหลานเปิดเครื่องฟังตื้อ รับฟังรายการเวลาประมาณมาเหียเต้าอี โคโซกเสียงใส หับใจอยู่นี้นำสิ่งดีๆบอกย้ำเหือแปรจักไหลเปิงไม่ทอกำก้อยปึดก้อยจำกันไป อย่างรายการนี้ ก็ต้องอาศัยพี่น้องทั่วไปเปิดฟังผมอู ผู้อุปถัมภ์รายการทุกผู้ฮือความอินดูเรียกใจ ของเดิมเก่าหลังห่วมหักษาไว้ บ่ฮือไผได้ตุ้มลาตึงซอข้าวจ้อยกำอูกำจ่าเอกลักษณ์ล้านนา มีมากู้บ้าน หากบ่ถูกใจจากไปต่อต้านหรือฟังรำคาญเตือครับ ช่วยติติงมาผมจักน้อมรับ พร้อมปรับปรุงฮือมันดีลองฟังก่อนเตอะ ฟังหมุนคลื่นนี้ มาฟังนานมีบ่มีขาดวน สาระบันเทิงเฮามีครบถ้วนหมอกสมเปิงกวนแต่นอก ถึงคนจัดบ่งามรูปร่างบ่เพาะ แต่ก็คบได้สบาย บ่เคยไร้กฎ ฮือไผ่เสียหาย อย่างนี้แหละนายสบายใจข้าสบายใจข้า
มีรับใช้ทุกท่านเพื่อสืบสานให้ชนรุ่นหลัง อ่านข่าวสอจอยส่งเสียงแม้ไม่เด่นดัง ฝากตัวน้องพี่สักครั้งขอผู้ฟังให้กำลังใจ นักจัดรายการคนเมืองอู้เรื่องบาเก่า เก็บของเดิมๆมาเล่าและอ่านข่าวให้รู้แจ้งใส ขอเพลงมีพร้อมหรือฝากแทนความห่วงใย นานมีจะไม่ขัดใจ